ภายในห้วงเวลาดึกดื่นหลัวเฟิงและอีกห้าคนเข้าร่วมค่ายภูเขามังกรชั่วคราวพื้นที่หลักของที่ราบทั้งหมดส่วนใหญ่แบ่งออกเป็นห้าค่ายในค่ายภูเขามังกรพี่ชายนี่คือหลัวเฟิงหงและเทพสายฟ้าที่ฉันพูดถึงหลัวเฟิงและอีกห้าคนกำลังพูดคุยกับผู้คนจากเมืองเบลองและฮิรายูโอกำลังแนะนำพวกเขาว่านี่คือคสลุพี่ชายของฉันคุณเป็นคนช่วยชีวิตรุ่นน้องสองคนของฉันขอบคุณโอ้ฉันยังมีเรื่องสำคัญอยู่ดังนั้นให้รุ่นน้องเหอรัวช่วยดูแลคุณคาซาลุนยิ้มและจากไปเขาผอมมากสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรดวงตาของเขามีแสงสีเขียวจางๆและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยวิญญาณชั่วร้ายดูการจากไปของคสลุนหลัวเฟิงหงและเทพสายฟ้ามองหน้ากันเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่สนใจตัวเองเลยเป็นเพราะใบหน้าของฮิยูบางทีเขาอาจจะมาที่นี่พี่ชายของฉันคือคนนี้ไม่เป็นไรเหอรั่วอธิบายไม่เป็นไรหลัวเฟิงยิ้มค่ายภูเมามังกรของเรามีทั้งหมด ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คนและทุกๆหนึ่งร้อยคนจะถูกแบ่งออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจุดประสงค์หลักคือเพื่อป้องกันความวุ่นวายเหอรั่วชี้ไปที่รอบๆล้อมรอบด้วยนักผจญภัยและทุกๆหนึ่งร้อยคนรวมตัวกันด้วยวิธีนี้ความวุ่นวายในกลุ่มหนึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆคุณต้องการไปที่ไหนมีหกพรรคและมีคนค่อนข้างน้อยเหอรั่วยิ้มพยายามเข้าใกล้กลุ่มองค์กรภูเขามังกรของคุณให้มากที่สุดหลัวเฟิงกล่าวได้ไม่มีปัญหากลุ่มที่สิบของค่ายภูเขามังกรคือที่ที่หลัวเฟิงและคนอื่นๆอยู่ในขณะนี้รุ่งสางในวันรุ่งขึ้นหลังจากพูดคุยกับสมาชิกคนอื่นๆของกลุ่มในช่วงกลางดึกลู่เฟิงและอีกห้าคนก็รู้ข้อมูลมากมายปรากฏว่ามีสมบัติอยู่ที่นั่นหลัวเฟิงหลีกเลี่ยงการมองไปยังศูนย์กลางที่ล้อมรอบด้วยค่ายทั้งห้ามันเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นบนที่ราบทั้งตัวเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ายทั้งห้าดาวได้ดีมากเทพสายฟ้ายักหน้าในโลกทั้งใบบึงทะเลทรายทะเลสาบที่ราบภูเขาทุ่งหญ้าล้วนเป็นสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติมีเพียงอาคารนี้เท่านั้นมันถูกสร้างที่แกนกลางของโลกในโลกนี้เหนือขึ้นไปคือลูกบอลแห่งแสงปราสาทในตำแหน่งนี้น่าจะเป็นที่ตั้งขุมทรัพย์อย่างแน่นอนสมบัติมีสมบัติอยู่ในปราสาทแต่ค่ายทั้งห้าไม่กล้าแตะต้องมันหลัวเฟิงส่ายหัวและพูดหงยิ้มและพูดว่าเป็นเรื่องปกติในตอนแรกมีคนไม่มากนักในค่ายห้าพักในพื้นที่หลักพวกเขากังวลว่า หากพวกเขาต่อสู้นักผจญภัยอิสระจำนวนมากจะได้ประโยชน์ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มรับสมัครคนอย่างต่อเนื่องมองหาจังหวะแล้วเริ่มปล้นข้าไม่รู้ว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่เทพสายฟ้าพึมพำพวกเขาไม่รีบร้อนแนวหน้าของกองทัพสองล้านคนที่อยู่ด้านนอกคาดว่าจะเพิ่งเข้าสู่ Middle World ในเวลานี้หลัวเฟิงยิ้มจากขอบของขอบเขตไปยังพื้นที่แกนกลางยังมีเวลาอีกประมาณเจ็ดวันดังนั้นการต่อสู้มีแนวโน้มที่จะปะทุขึ้นภายในเจ็ดวันคำทำนายของหลัวเฟิงถูกต้องในวันที่สามหลังจากที่พวกเขาเข้าร่วมค่ายภูเขามังกรเหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นในขอบเขตภายในขอบเขตลูกบอลแสงสีขาวลอยอยู่ในอากาศส่องแสงออกมาเงามืดที่หนาแน่นบนท้องฟ้าก็บินไปยังค่ายทั้งห้าจากระยะไกลคนเยอะไหมทำไมจู่ๆถึงมีคนโผล่มาเยอะจังเกิดความโกลาหลขึ้นในค่ายทั้งห้าหลัวเฟิงปะปนอยู่ในฝูงชนเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า และเกือบจะยืนยันจำนวนได้อย่างรวดเร็วมีประมาณหกร้อยคนและดูเหมือนว่าพวกเขาน่าจะมาจากกองกำลังเดียวกันมากกว่าหกร้อยคนสำหรับค่ายทั้งห้ามันกระทบสมดุลนักผจญภัยหลายหมื่นคนจากค่ายทั้งห้ากำลังพูดคุยกันด้วยเสียงต่ำภูเขามังกรซักเซินถวายบังคมมองรัชทายาองค์ที่เก้าเสียงดังก้องไปทั่วท้องฟ้าพบองค์ชายเก้าราวกับว่าฟ้าและดินคำรามผู้คนจำนวนมากในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของภูเขามังกรดำทำความเคารพ ในเวลาเดียวกันนอนและมีชาวฟ้ากว่าหกร้อยคนห้อมล้อมชายหนุ่มผิวสีคนหนึ่งชายหนุ่มยืนอยู่กลางอากาศดวงตาของเขาเหมือนสายฟ้าเขามองไปรอบๆและเสียงของเขาก็ดังก้องอยู่ในหูของทุกคนที่ด้านล่างฉันองค์ชายเก้าแห่งจักรวรรดิโบรลินต้องการจะยึดสมบัตินี้ใครก็ได้ใครขวางทางฆ่าตายเงียบค่ายทั้งห้าเงียบกันหมดและค่ายก็สนับสนุนราชวงศ์โดยธรรมชาติเพราะดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของภูเขามังกรดำคือหลักฐานของราชวงศ์อีกสี่ค่ายอยู่ในความสับสนวุ่นวายชั่วขณะหนึ่งท่ามกลางฝูงชนหลัวเฟิงมองไปที่องค์ชายเก้าซึ่งมีสีสันสดใสมากบนท้องฟ้าและอุทานในใจว่าองค์ชายเก้าไม่ปรากฏในตอนแรกแต่คอยรวบรวมผู้คนรอบๆบริเวณจากนั้นจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นที่ทันใดนั้นองค์ชายเก้าในภูเขามังกรความแข็งแกร่งของชายแดนก็เพิ่มขึ้นอย่างมากและอีกสี่ฝ่ายก็ตั้งตัวไม่ทันบนที่ราบค่ายอีกสี่ค่ายล้วนส่งเสียงพึมพำองค์ชายเก้าเสียงแหลมสูงและทรงพลังดังมาจากค่ายไปฮูโลชายหนุ่มร่างกำยำมีเขาสีดำยาวโค้งบนหน้าผากเงยหน้าขึ้นมององค์ชายเก้าบนท้องฟ้าแล้วพูดเสียงดังว่าเจ้าต้องการยึดสมบัติแห่งโลกกลางนี้ด้วยไว้คนเดียวแสงพร่างพรายสีขาวทะลุผ่านชายหนุ่มร่างกำยำทันทีทำให้ศีรษะของเขาหายไปในพริบตาเงียบทั้งห้าค่ายต่างตกตะลึงยังคงมีแสงหลงเหลืออยู่จางๆของแสงสีขาวในขอบเขตการมองเห็นทุกคนมึนงงเล็กน้อยและทุกคนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนนี้ลำแสงเลเซอร์สังหารผู้นำของเบโลในฝูงชนหลัวเฟิงและคนอื่นๆต่างตกตะลึงเทพสายฟ้าพูดด้วยเสียงต่ำมันเร็วเกินไปอาวุธเลเซอร์ดูเหมือนจะไม่มีเวลาสำรองมันถูกปล่อยในทันทีมันรวดเร็วมากฆ่าได้ในทันทีหลัวเฟิงตกใจเล็กน้อยเมื่อก่อนฉันเคยใช้ปืนใหญ่เลเซอร์ระดับ บี หก โจมตีสัตว์ประหลาดเขาทองและปืนใหญ่เลเซอร์ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งในการกักเก็บพลังงานก่อนที่จะยิงแต่ขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณของเลเซอร์ในท้องฟ้าบอดี้การ์ดเก้าคนยืนอยู่ด้านหลังเจ้าชายองค์ที่เก้าบอดี้การ์ดทั้งเก้านี้ปืนยาวประมาณสามเมตรและเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสามสิบเซนติเมตรปืนเลเซอร์ระดับ ซี ยี่สิบเก้า นี่เป็นรุ่นล่าสุดฉันเพิ่งได้มันมาเจ้าชายองค์ที่เก้าทรงชำเลืองมองลงมาและพบว่าผู้นำของค่ายอื่นหน้าซีดและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะมันทรงพลังกระสุนนัดเดียวเกือบเท่ากันสามารถฆ่ามหาอำนาจระดับสองของจักรวาลได้ครั้งนี้ฉันมาที่โลกสายฟ้าเพื่อเข้าร่วมการประเมินเด็กฝึกงานเพื่อความปลอดภัยฉันพามาสองสามข้างทางไม่คาดคิดว่าจะเจอสิ่งดังกล่าวเป็นขอบเขตในโลกเชื่อฉันสิไม่มีใครหยุดฉันได้หรอกองค์ชายเก้าโบรลินมองไปยังค่ายต่างๆด้านล่างทุกคนตะลึงงันปืนเลเซอร์ระดับ ซี ยี่สิบเก้า กระบอกซึ่งเป็นอาวุธพลังงานทั่วไปจะถูกจำกัด หากถึงระดับ C มันยากมากที่จะซื้อแม้ว่าคุณจะสามารถซื้อได้แต่ราคาก็สูงเสียดฟ้าในแง่ของราคาปืนเลเซอร์ระดับ ซี สอง ไม่ได้ต่ำกว่าราคาของค่ารับใช้ระดับหนึ่งและระดับสองของจักรวาลแม้แต่น้อยอาวุธสูงเสียดฟ้าดีมากทุกคนให้ความร่วมมือดีมากองค์ชายเก้าถลาลงมาด้วยรอยยิ้มตามด้วยคนกว่าหกร้อยทันใดนั้นองค์ชายเก้านำคนมากกว่าหกร้อยคนและนำผู้คนจำนวนมากจากค่ายภูเขามังกรดำ และเดินตรงไปยังปราสาทด้วยท่าทางอันทรงพลังอีกสี่ค่ายลังเลเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ช้าลงเล็กน้อยเช่นกันตามด้วยเดินไปที่ปราสาทฝูงชนเคลื่อนไปข้างหน้าหลัวเฟิงและทั้งห้าคนรวมกันอยู่ในค่ายภูเขามังกรดำให้ตายเถอะแค่โดนปล้นอย่างนั้นเรือเทพสายฟ้าจ้องเขม็งมันน่าผิดหวังหลัวเฟิงมองไปที่ร่างที่อยู่ข้างหน้าในระยะไกลเขามีปืนเลเซอร์ระดับ ซี สองเก้า กระบอกซึ่งสามารถพูดได้ว่า ไร้เทียมทานเมื่อกองกำลังสูงสุดและมีคนสามหรือสี่พันคนอยู่ภายใต้คำสั่งของเขามีกองกำลังและกองทหารสูงสุดมากมายรวมถึงสถานะของเจ้าชายเขาเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรภูเขามังกรดำเขาไม่ลังเลเลยที่จะฆ่าชนชั้นสูงขององค์กรเหล่านั้นหงสายหัวด้วยวิธีนี้แรงผลักดันได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว และไม่มีใครสามารถทำได้หยุดเขา หลัวเฟิงและอีกห้าคนทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ผู้คนจำนวนมากจากค่ายทั้งสี่นี้เมืองเป่ยหลงเฮยหยุนหุ้ยไปฮูโหล และดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพทะเลน้ำแข็งทำได้แค่เพียงเฝ้าดูเหตุการณ์นี้เท่านั้นปืนเลเซอร์ระดับ ซี สอง ทั้งเก้ากระบอกเป็นอาวุธยับยั้งที่ไร้เทียมทานในทีมที่ไม่มีนักผจญภัยระดับจักรวาลไม่มีใครหนีรอดจากการฆ่าคนได้หากอมีปืนเลเซอร์เพียงเก้ากระบอก มันก็ไม่สามารถยับยั้งนักผจญภัยนับหมื่นจากค่ายทั้งสี่ได้ส่วนใหญ่มีสามหรือสี่พันคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาหยุดองค์ชายเก้าโบรลินยกมือซ้ายขึ้นสูงผู้คนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งภูเขามังกรดำหยุดและอีกสี่ค่ายก็หยุดเช่นกันท่ามกลางฝูงชนในระยะไกลหล่อจังเทพสายฟ้าถอนหายใจเสียงต่ำไม่มีใครหยุดเขาได้หลัวเฟิงเฝ้าดูอย่างเงียบๆหลังจากที่องค์ชายเก้าโบรลินออกคำสั่งค่ายทั้งหมดก็หยุดลงองค์ชายเก้าโบรลินเดินไปที่ปราสาทพร้อมกับบอดี้การ์ดทั้งเก้าภายใต้การจ้องมองของผู้คนนับหมื่นเขาเดินช้าๆและระมัดระวังไปยังปราสาทแซมบี้เปิดปราสาทให้ฉันทีเจ้าชายองค์ที่เก้าโบรลินชี้ไปที่ปราสาทครับบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างหลังเขาพูดด้วยความเคารพบอดี้การ์ดผมหยิกสวมชุดต่อสู้โลหะผสมสีดำและทันใดนั้นหมวกก็ถูกสร้างขึ้นโดยอัตโนมัติครอบทั้งตัวของเขาจากนั้นผู้คุ้มกัน ก็เดินอย่างระมัดระวังไปยังปราสาทโบราณซึ่งตั้งตระหง่านมานับพันปีและไม่มีใครมาเปิดประตูปราสาทสูงสิบสองเมตรกว้างแปดผู้คุ้มกันเดินไปที่ประตูวางมือบนประตูปราสาทแล้วออกแรงทันทีนักผจญภัยนับหมื่นกำลังจ้องมองไปที่ปราสาทหยุนเจ้าชายคนที่เก้าโรลินก็จ้องมองไปที่ปราสาทด้วยใบหน้าที่แดงก่ำด้วยความตื่นเต้นท่ามกลางฝูงชนหลัวเฟิงและอีกห้าคนเฝ้าดูบอดี้การ์ดผลักประตูจากระยะไกลขณะที่ผู้คุ้มกันออกแรงประตูเมืองก็สั่นเล็กน้อยและมีฝุ่นจางๆตกลงมาจากทุกทิศทุกทางงูไฟฟ้าชุดหนึ่งพุ่งออกมาจากทั่วปราสาทและสายฟ้าจำนวนมากก็ล้อมรอบปราสาททั้งหมดแทบจะในทันทีผู้คุ้มกันไม่มีเวลาที่จะถอยหนีและสายฟ้าก็ทะลุผ่านร่างของเขาแล้วราวกับว่าผมของเขาถูกแผดเผาด้วยพลังชีทำให้ผู้คุ้มกันถูกลดตัวเป็นขี้เถ้าเหลือเพียงชุดรบสีแดงและโลหะผสมร้อนจากนี้ทำให้นักผจญภัยนับหมื่นประหลาดใจ นี่องค์ชายเก้าโบรลินมีเหงื่อเย็นที่หน้าผากเช่นกันและพริบตาเดียวเขาก็ถอยกลับไปหากลุ่มบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างหลังถ้าเขาเป็นคนผลักประตูเขาอาจจะตายเหมือนกันงูไฟฟ้ายังคงวงเวียนอยู่ในปราสาทมีฟ้าร้องและฟ้าผ่ามากขึ้นเรื่อยๆและค่อยๆปราสาททั้งหลังกลายเป็นปราสาทสายฟ้าอาบไปด้วยฟ้าร้องและฟ้าผ่าหลัวเฟิงและอีกห้าคนในฝูงชนที่อยู่ห่างออกไปก็มองดูเหตุการณ์ด้วยความตกใจเช่นกัน